ออกจากสายการผลิตแล้วกระบะไฟฟ้ากึ่ง เอส ยู วี Changan Nevo E ศูนย์ เจ็ด เริ่มผลิตในจีน คาดขายไทยปลายปีนี้หลังจากที่ตลาดรถยนต์นั่งของกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีจากชาวไทย ทำให้การเติบโตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยนั้นโตขึ้นแบบก้าวกระโดด ส่งผลให้เกิดความน่าสนใจ สามารถดึงดูดนักลงทุนและค่ายยานยนต์ให้เข้ามาลงทุนในตลาดเมืองไทยได้อย่างต่อเนื่อง และจากกระแสการตอบรับของรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่มรถยนต์นั่ง ล่าสุดปลายปีนี้กลุ่มรถกระบะไฟฟ้าจะเป็นกลุ่มต่อไปที่จะเริ่มเข้าสู่ตลาดเมืองไทยอย่างจริงจังโดยหนึ่งในนั้นก็คือ Changan Nevo E ศูนย์ เจ็ด รถยนต์ไฟฟ้าลูกผสมที่เป็นทั้งรถกระบะและ เอส ยู วี อเนกประสงค์ ที่ซึ่งล่าสุดนั้นได้ออกจากสายการผลิตแล้วในประเทศจีน คาดเข้าเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ สำหรับ Changan Nevo E ศูนย์ เจ็ด นั้นได้เข้ามาโชว์ตัวในประเทศไทยของเราไปแล้ว เมื่อช่วงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่ในฝั่งของประเทศจีนนั้น ตัวรถถูกเปิดให้สั่งจองล่วงหน้าไปเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่งานปักกิ่งออโต้โชว์ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม Changan Nevo E ศูนย์ เจ็ด ได้ออกจากสายการผลิตอย่างเป็นทางการแล้ว ที่โรงงาน Changan Digital Factory เตรียมเปิดตัวพร้อมกับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในจีนอีกครั้งช่วงเดือนตุลาคมนี้ สำหรับ Nevo E ศูนย์ เจ็ด นั้นถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม เอส ดี เอ หรือ Smart Digital Architecture ของ Changan Automobile โดยจะเป็นแพลตฟอร์มรถยนต์อัจฉริยะ และเป็นหัวใจสำคัญของ Changan Nevo E ศูนย์ เจ็ด รวมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆของ Changan ในอนาคตด้วย สำหรับแพลตฟอร์มดังกล่าวนั้นถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถรองรับการพัฒนารถยนต์ได้หลากหลายประเภท ตั้งแต่รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไปจนถึงรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ ส่วนภาพรวมของ Nevo E ศูนย์ เจ็ด นั้น ตัวรถมาพร้อมกับมิติความยาวตัวถังมากกว่า ห้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าเก้า เมตร สูง หนึ่งจุดหกสี่ เมตร ระยะฐานล้อยาว สามจุดหนึ่ง เมตร ส่วนความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถนั้นอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร สามารถลุยน้ำได้สูงสุด หกร้อย มิลลิเมตร หรือประมาณ สอง ฟุต โดยไฮไลท์ของ Nevo E ศูนย์ เจ็ด นั้นคือส่วนผสมความอเนกประสงค์ที่มาพร้อมกับการใช้งานในรูปแบบของรถกระบะในเส้นทางออฟโรด และยังสามารถเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานเป็นรถยนต์ เอส ยู วี สำหรับการใช้งานในเมืองได้อีกด้วย ในส่วนท้ายของรถนั้นถูกออกแบบให้มีความลาดเหมือนกับรถยนต์สไตล์คูเป้ โดยหลังคาสามารถเปิดออกได้ ทำให้รถยนต์คันดังกล่าวกลายร่างเป็นรถกระบะได้ทันที ซึ่งจะให้พื้นที่เพียงพอสำหรับการขนย้ายสิ่งของต่างๆ หรือการตั้งแคมป์นั้นก็สามารถทำได้อย่างแน่นอน และด้วยแพลตฟอร์ม เอส ดี เอ ที่รองรับเทคโนโลยีอัจฉริยะ Nevo E ศูนย์ เจ็ด นั้นจึงกลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของ Changan ที่มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะขั้นสูง โดยตัวระบบจะมาพร้อมกับกล้องมองภาพรอบคัน สิบเอ็ด จุด เรดาร์คลื่นสั้น ห้า ตำแหน่ง เซ็นเซอร์ไลดาร์ สอง ตัว และเซ็นเซอร์อัลตราโซนิก สิบสอง ตำแหน่ง สำหรับเก็บข้อมูลเพื่อใช้ประมวลผลให้กับระบบช่วยเหลือการขับขี่อัตโนมัติขั้นสูง ส่วนด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้น Changan Nevo E ศูนย์ เจ็ด จะมีตัวเลือกทั้งหมด สอง ขุมพลัง ทั้งที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวขนาด สามร้อยสามสิบแปด แรงม้าขับเคลื่อนล้อหลัง และรุ่นที่เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ โดยจะมีการเพิ่มมอเตอร์ด้านหน้าขนาด สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้าเข้ามาอีกหนึ่งตัว รวมพละกำลังสูงสุด ห้าร้อยเก้าสิบ แรงม้า สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลา สี่ วินาที ขณะที่ความเร็วสูงสุดของรถทำได้ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนข้อมูลด้านระยะทางการวิ่งรวมไปถึงความจุของแบตเตอรี่นั้น ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมา แต่ด้วยการเป็นรถกระบะคาดว่าระยะทางการใช้งานนั้น ตัวเลขระยะเดินทางน่าจะสามารถเดินทางได้อย่างน้อย ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งขึ้นไป ในเรื่องของราคาจำหน่ายนั้นในประเทศจีนจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมกับราคาจำหน่ายอีกครั้งในช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ โดยมีการคาดการณ์ราคาอยู่ที่ประมาณ สามแสน หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านบาทในประเทศจีน นอกจากนั้น Changan Nevo E ศูนย์ เจ็ด จะเป็นหนึ่งในรุ่นรถยนต์ที่ถูกส่งออกทำตลาดนอกประเทศจีนด้วย และไทยก็คือหนึ่งในตลาดเป้าหมายดังกล่าว คาดว่าตัวรถอาจจะมีการเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการภายในปลายปีนี้เช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องของราคาจำหน่ายในไทยนั้นเราต้องมาติดตามกันต่ออีกนิด โดยสรุปแล้ว Changan Nevo E ศูนย์ เจ็ด นั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี ที่มีจุดเด่นที่น่าสนใจหลายจุด ทั้งความอเนกประสงค์ เทคโนโลยี สมรรถนะ และการออกแบบที่ไม่เหมือนใคร โดยเฉพาะการปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลายตามการใช้งาน ทั้งรถยนต์ เอส ยู วี และรถกระบะ ทำให้ตอบโจทย์การใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวัน และกิจกรรมกลางแจ้ง ซึ่งน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่เหนือกว่าคู่แข่งที่สามารถเลือกได้เพียงแบบใดแบบหนึ่งเท่านั้น และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับ Changan Nevo E ศูนย์ เจ็ด คันนี้ ด้วยความอเนกประสงค์ของตัวรถ บวกกับดีไซน์นั้นน่าสนใจหรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ